สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่หลักสูตรการเรียนรู้นะครับ การพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันด้วย Code Igniter Framework นะครับ ในวิดีโอชุดตัวนี้นะครับ ผมจะมาทุกท่านนะครับ มาทำความรู้จักกับ Form Helper นะครับว่า Form Helper คืออะไรนะครับ ตัว Form Helper นี้นะครับมันเป็นฟังก์ชันนะครับ ที่จะช่วยให้เราสามารถสร้างแท็กของฟอร์มนะครับแท็กหรือคำสั่งของฟอร์มนะครับ ได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ง่ายดายโดยโดยพิมพ์โค้ดไม่กี่ตัวนะครับ โดยที่สำคัญนะครับที่โดยที่สำคัญนะคือโค้ดไม่ยาวเกินไปนะแล้วก็จะทำให้หน้าหน้าแต่ละหน้าที่เราพิมพ์นะครับ ที่เราเรียกใช้ฟอร์มตัวนี้ดูสะอาดตายิ่งขึ้นนะครับ โดยตัว Form Helper นี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องที่จะพิมพ์พิมพ์แท็กของ HTML นะครับ เต็มๆนะครับเราเราแค่สั่งใช้งานฟอร์มนะสั่ง echo form นี้ออกมาปุ๊บเราก็ได้แท็กของฟอร์มนะครับแท็กของฟอร์มได้เลยนะครับ ทันทีเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดใช้งานฟอร์มนะครับ เราต้องไปสั่งโหลดฟอร์มขึ้นมาก่อนนะครับ เราถึงจะใช้งานฟอร์มตัวนี้ได้นะครับ วิธีการเปิดโหลดฟอร์มนะครับ เปิดยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาทัวร์เลยนะครับ ผมเปิดตัว NetBeans ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวที่จะสั่งให้มันโหลดฟอร์มตัวนี้นะครับ โหลดฟอร์มของ Code Igniter ขึ้นมาใช้งานนะครับ มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ Application นะครับ คลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ Application เลยนะครับ คลิกตามผมเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ config นะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ autoload นะครับ ไปที่ไฟล์ autoload นะครับ ดับเบิลคลิกเลยนะครับ ดับเบิลคลิกเลยนะครับ ถ้าคลิกครั้งเดียวมันจะไม่เปิดให้นะครับ ดับเบิลคลิกตุ๊ดตุ๊ดมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เลื่อนหานะครับ เลื่อนหาคำว่า helper นะครับ นี่นะครับ อยู่ประมาณบรรทัดที่ หกสิบเจ็ด นะครับ บรรทัดที่ หกสิบเจ็ด นะครับ นะครับ วิธีการเปิดนะครับ วิธีการเปิดนะครับ ซึ่งตัวตัวนี้มันจะอยู่ในรูปแบบของ array นะครับ เราก็แค่ใส่ลูกน้ำคั่นไว้นะครับ ดูดูตัวอย่างข้างบนนะครับ เขาก็จะมีตัวอย่างคร่าวๆให้ดูนะครับ สั่งลูกน้ำเขาเรียกว่าลูกน้ำหรือเปล่าเนี่ย ขีดเนี่ยไม่งองแง่งเนี่ยลูกน้ำนะครับ แล้วก็ single quote นะเครื่องหมาย single quote แล้วก็ form อ่าปิด form นะนี่ครับ เสร็จแล้วครับ ง่ายดายเลยทีเดียวนะครับ วิธีการสั่งโหลดนะครับ ซึ่งการสั่งโหลดอยู่ในการสั่งโหลดฟอร์ม ที่อยู่ในไฟล์ autoload นี้นะครับ เราสั่งโหลดครั้งเดียวนะครับ เราสั่งโหลดครั้งเดียว เราสามารถที่จะเรียกใช้งานฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเรียกใช้ใน controller เรียกใช้ในโมเดล เรียกใช้ในวิว เรียกใช้ได้หมดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปสั่งโหลดโหลดโหลดหลายๆครั้งนะครับ โอเคนะครับ เราโหลดไปแล้วนะครับ ทีนี้ เรามาเริ่มนะเรามาเริ่มรู้จักฟอร์มตัวแรกกันก่อนนะครับ ฟอร์มตัวแรกนะครับ ฟอร์มตัวแรกนะครับ ฟอร์มตัวแรกนะผมขอพิมพ์อยู่ในนี้เลยนะครับ ฟอร์มตัวแรกก็คือ form open form open นะครับ ฟอร์มตัวที่สองนะครับ คือ form close มีเปิดก็ต้องมีปิดใช่ไหมครับ ถ้าในแท็ก เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เราจะพิมพ์แบบนี้ใช่ไหมครับ อ่า ไม่ใช่ เนี่ยแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดฟอร์ม นะนี่ครับ ตัวนี้เป็นแท็ก เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เวลาเราพิมพ์นะครับ เราเลือกใช้แบบนี้ อันนี้ helper ของ CodeIgniter นะครับ ซึ่งในวงเล็บนี้ ในวงเล็บนี้นะครับเขาก็จะมีค่านะครับ จะมีค่าต่างๆนะครับ จะมีค่าต่างๆนะครับ ที่เราจะกำหนดให้มัน อ่า เช่น ค่าแรก อ่า เป็น action นะครับ อ่าแบตหมดแบตหมด แป๊บนึงนะครับ ผมเสียบปลั๊กก่อน พอดีผมเสียบปลั๊กไปแล้วแต่ว่าผมลืมกดสวิตช์เปิดนะครับ อ่า ค่าแรกนะครับ ค่าแรกนะครับ เป็น action นะครับ action ก็คืออะไรนะครับ action ก็คือเป็น เป็น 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 เป็นการกำหนด controller นะ เป็นการกำหนดชื่อ controller หรือชื่อฟังก์ชันนะครับ ที่เราต้องการจะส่งข้อมูลไปนะครับ ถ้าเป็นในแท็ก เอช ที เอ็ม แอล ธรรมดานะครับ เราจะเขียนคำว่าอ่า แบบนี้ใช่ไหมครับ action action กึกกึก double quote หรือ single quote นะครับ เมื่อเราจะส่ง ส่ง ส่งค่าที่อยู่ในฟอร์มเนี้ยไปที่ไฟล์ไหน สมมติส่งไปที่ไฟล์ add dot php นะครับ อันนี้คือถ้าเป็นแท็ก เอช ที เอ็ม แอล ธรรมดา เราจะเขียนแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าใน CodeIgniter นะครับ ก็เขียนแบบนี้นะครับ ฟังก์ชันเราจะส่งไปที่ controller ชื่อว่า home แล้วก็ฟังก์ชัน add แบบนี้นะครับ จบเลยนะครับ แล้วก็เมื่อเราเปิด form open แล้วปุ๊บ ตัว CodeIgniter นะครับเขาก็จะพิมพ์ พิมพ์อะไรนะครับ พิมพ์ในสิ่งที่เราไม่ได้พิมพ์นะครับ มันจะพิมพ์ให้เอง มีค่าอะไรบ้างเนาะที่มันพิมพ์ให้ อ่ะ ลองสั่ง run เลยนะครับ เราจะรู้เองนะครับ สมมติ อ่ะ เรามาเริ่มสร้าง controller กันเลย ไปที่ folder controller นะครับ application ดับเบิลคลิกไปที่ controller นะครับ สร้าง controller ขึ้นมาใหม่นะครับปุ๊บ ชื่อว่า form นะครับ finish นะครับ ผมใช้ NetBeans นะครับ ใช้ NetBeans ปึ้ง ลบออกมาเลยครับ คอมเมนต์นะครับ ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก สร้างคลาสก่อนนะครับ คลาสชื่อว่า form นะครับ สังเกตนะครับ สร้างคลาสชื่อคลาสกับชื่อไฟล์จะเหมือนกันนะครับ จะเหมือนกันตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ก็ดูให้ดีนะครับ ก็ดูให้ดีนะครับ แล้วสั่งให้มัน extend อ่า extend Extend มาจาก ซี ไอ controller อึ้งเสร็จแล้วต้องมีเครื่องหมายอะไรนะครับปีกานะครับ การสร้างคลาสนะครับ class form extend มาจาก ซี ไอ controller แล้วก็มีวงเล็บปีกาเปิดปีกาปิดเรียบร้อยนะครับ จากนั้นสั่งเนี่ย construct ขึ้นก่อนเลยปึ๊กนะสั่งไว้สั่งไว้นะครับ สั่งไว้ก่อนนะครับ กรณีที่เราไม่ได้ไปโหลดในตัว config auto load นะครับไอ้ auto load อะไรมาจากไหน config auto load นะครับ กรณีที่เราไม่ได้สั่งโหลดในเนี้ยนะครับ สั่งฟอร์มตัวนี้เราสามารถที่จะสั่งให้มันโหลดใน construct ตัวนี้ได้นะครับ วิธีการก็คือ this load แล้วก็สั่ง view อ้าว view ทำไม ต้อง helper ครับ ตอนนี้เราอยู่ในเรื่องของ helper ปุ๊บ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 ชื่อว่า form แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ได้นะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือ เราจะต้องสั่งโหลดทุกๆ ครั้งทุกๆ controller ที่เราสร้างนะครับ ถามว่าขี้เกียจไหมขี้เกียจนะครับขี้เกียจพิมพ์นะครับ เราไปสั่งโหลดใน auto load เลยจะง่ายแล้วก็สะดวกกว่านะครับ เอาถึงไหนแล้วลบทิ้งไปเลยนะครับ ทีนี้ผมสร้างฟังก์ชันขึ้นว่าฟังก์ชันใหม่ ชื่อว่า index ก็แล้วกันนะครับปึ้งนะฟังก์ชันชื่อว่า index นะครับ ฟังก์ชันชื่อว่า index นะครับ ผมสั่งโหลด view เลยครับสั่งโหลด view โหลด view โหลด view มาก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำการผูก controller เข้ากับ view นะครับ ชื่อว่า view ชื่อว่า form นะครับ view ชื่อว่า form นะครับ เซฟด้วยนะครับ เซฟแล้วก็ไปที่ view กุ๊กกุ๊กคลิกขวาสร้าง view ชื่อว่า form ปึ๊บอ่ะเสร็จแล้วครับ ทีนี้เราลองเรียกใช้ helper form ของ CodeIgniter ดูนะครับสั่ง echo เลยนะครับ สั่ง echo เลย form ชื่อว่า open ก่อนนะครับ open เปิด form นะครับ เปิด form นะครับ แล้วก็มีปิดฟอร์มนะครับ ปิดฟอร์มนะครับซึ่ง form open กับ form close ตัวนี้เขาก็จะอยู่เทียบคู่กันไม่หายไปไหนนะเวลาเราสร้างฟอร์มนะครับ ไม่หายไปไหนครับ อยู่คู่กันเลยนะครับ มีเปิดก็ต้องมีปิดใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวผมจะเทียบโค้ดของ เอช ที เอ็ม แอล ธรรมดานะครับนะเห็นไหมเปิดแล้วก็ปิด ทีนี้ลองสั่งดูนะครับ ลองสั่งดู ผมยังไม่ได้ใส่ค่าอะไรให้ใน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 ฟังก์ชันเลยนะครับ ยังไม่ได้ใส่ค่าอะไรเลยนะครับ ผมลองสั่งดูก่อนนะครับ สั่ง echo ดูก่อนนะครับ ไปที่ไปที่โครมของผมเลยนะครับ โครมของผมเลย แล้วก็สั่ง ชื่อว่า ci โปรเจกต์ชื่อว่า ci index dot php ชื่อว่าอะไรล่ะ form นะครับ form ปึ้งก็จะไม่เห็นมีอะไรเห็นแต่อะไรเส้น เห็นแต่เส้นก็คือโค้ดตัวนี้นะครับผมสั่งขีดเส้นใต้นะครับ เราลองคลิกขวาดู source code ของเขาดูนะครับ ดูข้อแตกต่างนะครับ อันนี้เป็นตัวแรกคือฟอร์มที่ CodeIgniter สร้างมาให้เห็นไหมครับ เราตัวนี้ไม่ได้พิมพ์เลยเนี่ยไม่ได้พิมพ์เลยเนี่ยไม่ได้พิมพ์เลยเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้พิมพ์เลยนะครับเนี่ย ผมสั่งสั่ง echo ตัวนี้ธรรมดาเนี่ยนะครับ สั่ง echo ธรรมดานะครับ ต่างจากตัวฟอร์มของ เอช ที เอ็ม แอล ธรรมดา เห็นไหมครับ ตัว เอช ที เอ็ม แอล ธรรมดาเนี่ย เราจะต้องสั่งให้มันนะต้องพิมพ์ให้มันอีกนะครับ action ไปไหน สมมติไปนี่ มีอะไรอีก มี method เป็นโพสมีอะไรอีก มี ไอ ดี มีไหม ไอ ดี สมมติว่ามี ดีชื่อ my form เซฟแล้วก็ไปรันดูใหม่อีกรอบหนึ่งเห็นไหมครับ ต่างกันไหมครับ ต่างกันไหมครับ อ่า ต่างนะครับ ต่าง ต่างเยอะเลยนะครับ ต่างเยอะเลยนะครับ การ การใช้งานฟอร์ม อ่า Form Helper ของ CodeIgniter นะครับ ซึ่งตัวที่เราไม่กำหนดนะครับ เขาก็จะกำหนดมาให้เองเลยนะครับ สะดวกมากเลยครับ สะดวกมากเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ เราได้เรียนรู้ของฟอร์มนะครับ ฟอร์ม form open แล้วก็ form close นะครับ form close ของ CodeIgniter มาแล้วนะครับ วิดีโอชุดต่อไปนะครับ ผมจะพาท่านแนะนำอ่าแล้วก็การใช้งานของฟอร์มฟังก์ชันต่อไปคือฟอร์มฟอร์มฟอร์มอะไรเดี๋ยวเปิดดูคู่มือก่อนนะครับ form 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 multipart เนี่ย form open multipart นะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับ เรามาเรียนรู้กันนะครับ แล้วก็ผมก็จะค่อยๆ อธิบายไปเรื่อยๆนะครับ การการเรียกใช้งานการเรียกใช้ค่าต่างๆนะครับ พวกนี้นะครับ การกำหนดค่าต่างๆเนี่ยพวกนี้นะพวกนี้นะครับนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ขอจบลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะครับ วิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ